ส่วนใหญ่ประสบการณ์ที่เราได้รับก็จะเป็นประสบการณ์ในเรื่องของความเชื่อความคิดจากวัฒนธรรมประเพณีประสบการณ์ตรงจากตัวเราเองแล้วก็ประสบการณ์ตรงจากผู้อื่นด้วยนะคะ เมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์ข่าวต่างๆสิ่งนั้นคือภาพสะท้อนในสิ่งที่ตัวเราเป็น เพราะทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสถานการณ์เวลาเราตัดสินในการคิดพูดกระทำอะไรก็ตามค่ะล้วนแล้วเกิดจากประสบการณ์ความคิดความเชื่อที่สั่งสมอยู่ภายในตัวเราเราจึงมีการประมวลผลและเราก็เลยตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือการลงมือทำเพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์ที่เรารับรู้มาและสิ่งที่ลึกๆก็คือว่านั่นคือความเชื่อที่เราเชื่อ เราจึงแสดงความคิดเห็นออกมาไม่ว่าจะเป็นในเชิงของทัศนคติบวกหรือทัศนคติลบก็ตามความคิดความเชื่อประสบการณ์ของตัวเราเองประสบการณ์ของตัวเราเองก็คือเป็นประสบการณ์ค่ะที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองหรือเราอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นแล้วเรายึดถือว่าเหตุการณ์นั้นว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเราเองประสบการณ์ของผู้อื่นก็เหมือนกับว่าข่าวสารต่างๆค่ะหรือการบอกเล่าต่างๆนานาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน การที่ปลูกฝังเป็นความเชื่อค่ะทั้งที่เราไม่ได้เห็นด้วยตาของเราเองทั้งหมดนั่นคือประสบการณ์ผู้อื่นแล้วเรานำมายึดถือ แล้วเชื่อ ว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเราเองแล้วประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่ว่าความคิดความเชื่อประสบการณ์จากตัวเราเองประสบการณ์จากผู้อื่น เมื่อเรายึดถือว่านั่น คือเป็นประสบการณ์ของตัวเราแล้วถูกหล่อหลอมมาเป็นตัวเราณปัจจุบันเราเลยเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่เราคิดสิ่งต่างๆที่เราเชื่อนั่นคือตัวเรานี่คือตัวตนของเรานี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่เรากำลังดำเนินชีวิตไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่ปิ๋วเองได้เรียนรู้นะคะคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าครูบาอาจารย์หนังสือต่างๆหรือบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนใหญ่ เขาจะไม่ตัดสินเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้ข้อเท็จจริงและสัจธรรมความจริงว่า ความเชื่อ ประสบการณ์สิ่งที่ตาเราเห็นสิ่งที่หูเราได้ยินทั้งหมดนั่นเป็นแค่ข้อมูลเสี้ยวหนึ่งซึ่งไม่สามารถนำมาตัดสินถูกหรือผิดในเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆได้เลยปิวเคยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆท่าน เขาล้มเหลวเป็นพันพันครั้ง ล้มเหลวเป็นหมื่นหมื่นครั้ง แต่ทำไมนะ เขายังสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ใหม่ และสามารถสร้างความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ชั่วคราวนั้นเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา และสามารถสร้างตัวเขาเองให้ประสบความสำเร็จได้ เขามีมุมมอง มีวิธีคิด อย่างไรเกี่ยวกับความท้าทายที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่าความท้าทายจากการที่ผู้อื่นไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ ความท้าทายที่เกิดจากคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาในสิ่งที่เขาทำแตกต่าง หรือความท้าทายจากการที่ครอบครัวไม่ได้เห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำและไม่ได้เข้าใจ ไม่ว่าเอดิสัน ไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้องตระกูลไลท์ เฮนรี่ฟอร์ด หรืออีกหลายๆท่านแม้แต่ท่านนโปเลียนฮิลเอง ที่เขาคิด สิ่งที่เขาเชื่อ นั่นไม่ใช่ความท้าทาย แต่นั่นคือประสบการณ์ชีวิตในการที่เขาจะได้รู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจะเดินไปโดยที่เขาจะรู้ว่าข้อเท็จจริง คืออะไร เมื่อผ่านประสบการณ์เยอะมากเท่าไหร่ จึงยิ่งค้นพบความจริงหรือสัจธรรมความจริงในสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความท้าทาย สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมุมมองเขาจะแตกต่าง เพราะยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่ เท่ากับว่ายิ่งมีประสบการณ์มากเท่านั้น ยิ่งสามารถเห็นมุมมองของโลก เห็นมุมมองของสิ่งต่างๆที่กว้างมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญค่ะ เขาได้เห็นว่าสิ่งที่ผู้คนกำลังเจอความท้าทายหรือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่เขาเหล่านั้นเคยผ่านมาแล้ว จึงไม่ได้ตัดสินในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอความล้มเหลวความท้าทาย คุณเจอเหตุการณ์ คุณเจอสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าโดยตรงจากตัวคุณ หรือจากคนที่คุณใกล้ชิดด้วย หรือจากข่าวสารต่างๆค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ค่ะ ก็คือการที่คุณ ไม่ตัดสินในเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนนั้น เพราะสิ่งที่คุณกำลังตัดสินค่ะ คุณกำลังประมวลผล จากสิ่งที่คุณคิด กำลังประมวลผลจากประสบการณ์ ที่คุณยึดถือว่าเป็นประสบการณ์ของตัวคุณ ซึ่งมันเป็นข้อมูลแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะในโลกนี้ เรารู้ แค่เพียงบางมุม เรารู้แค่เพียงบางเรื่องราวเท่านั้น แต่มีอีกหลายเรื่องราวที่เราไม่รู้ บางครั้งสิ่งต่างๆค่ะ ที่เมื่อในอดีต บ่งบอกว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่พอกลับมาในปัจจุบัน มีการพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่าง กลายเป็นปรากฏว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าสิ่งที่ถูกต้อง กลับกลายเป็นสิ่งที่พลิกมุมและเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว จึงไม่สามารถที่จะตัดสินได้ค่ะ เพราะเรากำลังเอาประสบการณ์ของตัวเราเอง เอาความเชื่อของตัวเราเองไปตัดสิน และเมื่อเราตัดสินค่ะ เรากำลังพาตัวเราไปอยู่ในเหตุการณ์และสถานการณ์นั้น แต่จงหา ประโยชน์ จากเหตุการณ์และสถานการณ์นั้น เพื่อมาทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตค่ะ ผู้ประสบความสำเร็จค่ะ ยิ่งเขาเจอประสบการณ์ที่เยอะ เขาเห็นมุมมองที่มากขึ้น ทำให้ทุกๆครั้ง เวลาเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์ จะยิ่งมีสติ และจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาได้เห็น สิ่งที่เขาได้ยิน สิ่งที่เขาได้ฟัง เป็นแค่มุมมองแค่เพียงด้านเดียวเท่านั้น ยังมีอีกหลายมุมมอง อีกหลายด้าน ที่ยังไม่รู้ จึงไม่สามารถ ที่จะตัดสินในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสดงความคิดเห็น เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราพูดออกไป นั่นเรากำลังพิพากษาในสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรก็ตามที่เราพิพากษา เราก็กำลังพิพากษาตัวเรา เพราะสิ่งนั้น อยู่ภายในตัวเรา เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้น หรือข่าวสารต่างๆค่ะ ที่เราดู สิ่งที่คุณต้องกลับมาและมีสติกับตัวคุณเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดสักอย่างหนึ่งที่แวบเข้ามา ให้คุณตระหนักเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังคิดและสิ่งที่กำลังแวบเข้ามา มันเป็นประสบการณ์ ของตัวคุณ คุณประมวลผลจากสิ่งที่คุณเคยมีความคิด ประมวลผลจากสิ่งที่คุณมีประสบการณ์ ประมวลผลจากสิ่งที่คุณเคยเชื่อ แล้วคุณจึงคิดออกมาที่เป็นแบบนั้น นั่นเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่ง ซึ่ง อาจจะใช่หรือไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่สิ่งอะไรก็ตามค่ะ เมื่อคุณคิดและคุณจับได้ ว่าสิ่งนั้นคุณกำลังคิดในเชิงลบกำลังคิดในทัศนคติลบ กำลังคิดในเรื่องที่คุณไม่ได้จะแสดงความคิดเห็นเพื่อส่งเสริมผู้อื่น แล้วคุณจับได้แล้วคุณหยุด ในการที่จะตัดสินพิพากษาและแสดงความคิดเห็นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะเมื่อคุณจับความคิดคุณไม่ได้แล้วคุณเขียนออกไปแสดงความคิดเห็นออกไปพูดออกไปคุณกำลังพิพากษาบุคคลคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งใดก็ตามค่ะ เมื่อคุณคิด คุณพูดและพร้อมกับคุณลงมือกระทำสามขั้นตอนเบ็ดเสร็จ นั่นเท่ากับว่า คุณกำลังยึดถือสิ่งนั้น เข้ามาเป็น ประสบการณ์ในตัวคุณยิ่งทำให้คุณยิ่งคิดและเชื่อฝังจำลงไปว่าสิ่งที่คุณคิดนั่นคือสิ่งที่ใช่ ทั้งที่แท้จริงแล้ว คุณ เพียงแค่นำประสบการณ์ของตัวคุณเองไปตัดสินหรือพิพากษาเท่านั้น เหมือนกับประสบการณ์ของบานค่ะซึ่งเป็นหุ้นส่วนของโทมัสเอเอดิสัน หากสิ่งที่บาน เขายึดถือเขาเชื่อ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาที่เขาไม่มีแต้มต่อในสังคมนั้นเป็นสิ่งที่มันเป็นจริง นั่นจะไม่สามารถทำให้บานค่ะ กล้าที่จะออกจากกรอบความคิด ออกจากสิ่งที่ผู้อื่นได้ตัดสินเขา เขาจะไม่สามารถที่จะกล้าลุกขึ้นมาและเดินไปหาเอดิสันเพื่อที่จะ ร่วมทำธุรกิจกับเอดิสันแล้วสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เอดิสัน ท่านก็ไม่ได้ตัดสินบานจากการที่เห็นมุมมองภายนอกของเขาที่ดูเหมือนคนจรจัดแต่สิ่งที่เอดิสันค่ะ ให้โอกาสบานเพราะเขาเห็นในความมุ่งมั่นและความตั้งใจนี่คือสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกมองเห็น คือเห็นจากความรู้สึกจากสัญชาตญาณภายในโดยไม่ได้ตัดสินจากประสบการณ์ที่ดูเหมือนว่าบานเหมือนคนจรจัด แต่เขาเห็นลึกซึ้งลงไปกว่านั้น จึงทำให้เอดิสัน ท่านให้โอกาสกับบานและท่านก็บอกว่า ท่านตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ให้โอกาสบานเข้ามาร่วมธุรกิจกับท่าน แม้ว่าในวันแรก บานนั้นจะมาเหมือนคนจรจัดก็ตาม นี่เป็นมุมมองที่ทำให้ปิ๋วได้เห็นเลยค่ะว่า สิ่งใดก็ตามค่ะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่ตาเรามองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด เราไม่สามารถ ตัดสินสิ่งใดได้เลย เพราะ เราไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นถึงแม้เราอยู่ในเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นเราก็ไม่ได้รู้ ข้อเท็จจริงลึกๆเลย ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สถานการณ์หรือกลุ่มบุคคลผู้นั้นตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นเพราะเหตุใด จึงทำให้นะวันนี้ค่ะ เวลาปิ๋วเจอความคิดเห็นเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์ต่างๆทำให้ปิ๋วมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์กับความคิดเห็น เพราะสิ่ง ที่ผู้อื่นแสดงความคิดเห็นมาแม้ว่าจะเป็นเชิงทัศนคติบวกหรือเชิงทัศนคติลบนั่นเป็นประสบการณ์ในชีวิตของเขา ทำให้เขาเข้าใจว่า สิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นนั้นมาคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่เมื่อเราเจอประสบการณ์ในชีวิตของเราที่มากขึ้นค่ะเราจะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น จึงทำให้เข้าใจว่า เราไม่สามารถตัดสินสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เลย เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อเรามองในมุมใหม่ โดยที่เราไม่นำความคิดนำประสบการณ์ของเราไปตัดสินเราจะเห็นแง่มุมใหม่ๆที่สามารถสร้าง ประโยชน์สามารถสร้างมาเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเข้าใจข้อเท็จจริงทำให้เราเข้าใจแก่นแท้หรือสัจธรรมความจริงของชีวิตได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นความล้มเหลวหรือความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ จึงเป็นพรที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดเพราะนั่นเป็นการเปิดประสบการณ์ชีวิตให้กับเราทุกๆคนเพื่อให้เราได้กลับไปเรียนรู้ ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น วิกฤตสถานการณ์ที่เกิดต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะสามารถหาประโยชน์ หาอะไรล่ะที่สามารถทำให้เราค่ะ ได้รับประสบการณ์และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราทุกๆคนกำลังเจออยู่ ไม่ว่าวิกฤตเจอความท้าทายคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาค่ะ ปิ๋วอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่า ให้คุณ เข้าใจเลยค่ะว่า สิ่งต่างๆที่คุณเจอนั้น นั่นเป็นการสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น อย่าด่วนตัดสินใจ อย่าด่วนลงมือกระทำอะไรก็ตามออกไปในเชิงที่สามารถทำลาย หรือในเชิงที่เป็นทัศนคติลบ แต่จงมีสติหันกลับมาที่ตัวคุณเองค่ะ แล้วมองหา สิ่งดีๆ มองหาของขวัญที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จากสถานการณ์นั้น เพื่อเรียนรู้ เพื่อทำให้คุณเติบโตขึ้น คุณจะมองเห็นโลก มองเห็นเหตุการณ์ มองเห็นสถานการณ์ต่างๆในแง่มุมใหม่ๆที่คุณไม่เคยเห็นค่ะ ตอนปิ๋วทำธุรกิจ Network Marketing มีข้อความหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้นำสูงสุดได้บอกไว้ว่า บนโลกใบนี้มีด้วยกันอยู่สามสิ่ง หนึ่ง คือเรารู้ว่าเรารู้อะไร สอง เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไร และสาม เป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆ คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แล้วสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนั่นนะคะ มันเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตของเรา แล้วทำให้การดำเนินชีวิตของเราไปอยู่ในลู่ทางที่เราไม่ได้ต้องการ เหมือนวิกฤตเหตุการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้น เราไม่รู้เลยค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นเพื่ออะไร ทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น เราจึงไม่สามารถตัดสินเหตุการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นได้ ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี แต่สิ่งที่เราต้องย้อนกลับมาค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์โรคระบาดอันยาวนานนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต การทำ แค่สิ่งสิ่งเดียวหรืออาชีพเดียว เป็นการเสี่ยงจนเกินไป ทุกเหตุการณ์ทุกวิกฤต มีผู้ที่สามารถหาเมล็ดพันธุ์ที่สร้างประโยชน์เท่าเทียมจากเหตุการณ์และวิกฤตนั้น เพราะมีคนที่สามารถพลิกชีวิตและเปลี่ยนชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า ถ้าเราตัดสินเหตุการณ์สถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นทันที จากประสบการณ์จากความคิดจากความเชื่อของตัวเราเองว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่มันไม่ตรงใจเรา ที่มันทำให้เราต้องหยุดทำงาน ที่มันทำให้เราค่ะชีวิตย่ำแย่ลง ทำให้เรามีรายได้ที่ลดลง ฟันธงไปเลยว่ามันคือสิ่งที่แย่ แล้วเราก็จะมองเห็นแต่สิ่งแย่ๆค่ะ เราจะไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์หรือประโยชน์ที่เท่าเทียมได้เลย แต่เมื่อเราไม่ตัดสิน เรามีสติ เพราะเหตุการณ์ วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่ามีวิกฤตนี้แล้วจะจบไป มันจะมีวิกฤตอีกเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ถ้าเราสามารถเรียนรู้จากวิกฤตจากความท้าทายที่เกิดขึ้นนี้โดยไม่ตัดสินไม่ประณามไม่พิพากษาเหตุการณ์ค่ะ เราจะสามารถที่จะสร้างตัวเรา ให้สามารถรับมือกับทุกๆเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งใดก็ตามที่เราตัดสิน สิ่งนั้นคือตัวเราเมื่อเราตัดสินว่ามันแย่ ชีวิตเราก็จะมีแต่แย่ เมื่อเราตัดสินว่านั่นคือการทำให้เราไปไม่ถึงไหน เราก็จะไปไม่ถึงไหน แต่ถ้าเราไม่ตัดสินค่ะ แล้วเราหาว่าเราจะทำอะไรเพิ่มได้บ้าง มีลู่ทางไหนบ้างนะ คุณกำลังค่ะ สร้างตัวคุณเองให้เติบโตขึ้น คุณกำลังสร้างตัวเองให้มีประสบการณ์ใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยทำค่ะ